อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้มาเยือนคณะที่คุ้นเคย <laughs> คณะพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะคะ เกี่ยวอะไรกับรัฐศาสตร์ ติดตามตอนต่อไปค่ะ ซีน วันนี้จะได้ซี <laughs> หลายซีจริงๆ อาจารย์แพรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์พิมศิริ จรพัฒน์นะคะ จากคณะพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
อาจารย์แพรพาอาจารย์กิ๊กมาเข้าป่าทำอะไรคะ
วันนี้พามาสำรวจพื้นที่ค่ะ แล้วก็มาดูว่างานด้านสิ่งแวดล้อม เวลาศึกษาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยค่ะ เราศึกษายังไง แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือตรวจวัดอะไรกันบ้างค่ะ
โปรเจกต์นี้โปรเจกต์เราร่วมมือกับใครบ้างคะ ประเทศอะไรบ้าง
จริงๆ มีหลายหน่วยงานค่ะ ตอนแรกสุดเนี่ยเราได้รับงบประมาณของไจก้าจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ มาติดตั้งเสาอันนี้นะคะ เป็นโปรเจกต์ Impact Tree ค่ะ ของทางญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีความร่วมมือศึกษาเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำนะคะในประเทศไทย แล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นน้ำของน้ำอิงอะค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะไปลงสู่แม่น้ำโขง
อ๋อ ลงน้ำอิงจากของเรามีสองสายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปลงที่กว๊าน
ของเราเป็นต้นน้ำนะคะสองสาขาที่จะไปลงสู่กว๊านค่ะ แต่ว่าที่ตั้งของสถานีตรงนี้จะเป็นสาขาเดียวนะคะ สาขาหลักสาขาเดียว แต่ถ้าของพื้นที่มอเราในป่าเต็งรังเนี่ยเป็นสองสาขา
อ๋อ แต่ตรงเนี้ยไปลงแม่น้ำอิง
ค่ะ ลงกว๊านก่อนนะคะแล้วก็ไปอิง
ลงกว๊าน
แล้วก็ลงโขงค่ะ
โอเค
อันนี้นอกจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็มีของจีนค่ะ
จีนมาช่วยเราด้านไหนคะ
เป็นเรื่อง climate change ค่ะ ดูการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ไปดูอุปกรณ์ของจีนที่ติดตั้งนะคะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัย มศว
อ๋อ
มศว จะมาติดอุปกรณ์ดินให้ ตรวจวัดดินให้ ของจีนมาติด SAP4 คือวัดการไหลของต้นไม้ให้ค่ะ แล้วก็
ตรงอันไหนเนี่ย
ไอ้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังมีของ JTC ด้วย
JTC คือ
บางมดค่ะ
บางมด
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยกัน
อันนี้คือจีน
อันนี้คือจีนค่ะ จริงๆ SAP4 เราจะดูข้างในได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้แปะไว้หมดนะคะ โปรเทคไว้ ตัวนี้จะเป็นหัวเซ็นเซอร์ที่ปักลงไปในต้นไม้ค่ะ ปกติเวลาเราเรียนชีวะกันเนาะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
เราจะทราบว่าต้นไม้เนี่ยจะมีการคายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การคายน้ำของต้นไม้คายยังไง เราจะศึกษายังไง ก็เนี่ยค่ะ ศึกษาจากอุปกรณ์ตัวนี้เลย
เพราะฉะนั้นจีนจะมาดูว่า global warming ส่งผลต่อต้นไม้
ใช่ค่ะ ในป่
ในป่ายังไง แล้วต้นไม้ส่งผลมีความเชื่อมโยงกับชีวิตมนุษย์ยังไงด้านไหนบ้างคะ
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราดู response ของต้นไม้ก่อนค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกเนี่ยส่งผลกระทบต่อการ response หรือการมีชีวิตอยู่ของต้นไม้ยังไง เพราะว่าเราคงไม่ได้ดูแค่ต้นไม้ต้นเดียวเนาะในป่า เราจะดูต้นไม้สภาพพันธุ์ไม้ทั้งหมดในป่า ว่าเขาเป็นอยู่ยังไง ถ้ามันส่งผลกระทบปั๊บเนี่ยแน่นอนต้นไม้หรือป่าไม้เนี่ยเป็นแหล่งที่ให้ปัจจัยสี่กับมนุษย์ ซึ่งอย่างป่าแถวม.พะเยาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบตลอดเลยว่ามีชาวบ้านใกล้ๆเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่
ตอนนี้เห็ดออกแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีมาใช้บ้าง
การเก็บเห็ดผิดกฎหมายไม่ผิด ผิดไหม
การเก็บเห็ดถ้าเป็นขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะ ถ้าเป็นป่าชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็ตอนนี้ไม่ผิดละค่ะ ส่วนตอนนี้พื้นที่เนี้ยเป็นความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยไปแล้ว คือกรมป่าไม้ยกให้มหาวิทยาลัยเป็นผู้รับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เหลือก็น่าจะต้องดูดีๆค่ะ ให้เป็นไปตามของมหาวิทยาลัย
สูงมากจริงๆค่ะ
สูง 42 เมตรค่ะ จากพื้นดิน อันนี้เราตรวจ
สูงกว่ากระโดดหอปะ
อะไรนะคะ
สูงกว่ากระโดดหอในค่ายทหารเนาะ
สูงกว่าเยอะค่ะ กระโดดหอประมาณ 10 เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้วัดอะไรนะคะ
วัดการแลกเปลี่ยนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ กับไอน้ำ
อ๋อ
เพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่คือเราทราบกันดีอยู่ว่าเป็นก๊าซเรือนกระจกเนาะ แล้วก็ข้อดีก็คือของป่าไม้ก็คือต้นไม้เวลาสังเคราะห์แสง จะดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป ใช้ในการเจริญเติบโต ทีนี้เราก็เลยมาดูค่ะว่าความเป็นฟังก์ชันของป่าค่ะ หรือหน้าที่ของป่า ปกติเขาจะดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มา แล้วก็เขาใช้ในการเจริญเติบโต อาจจะมวลต้นไม้ที่สูงขึ้น ขนาดต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเราสนใจดูว่าถ้าสภาพแวดล้อมหรือ
global warming
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้
สมมติฐานมีไหมอ่ะ หนึ่ง
มีอยู่ไหม
สมมติฐานเราตอนนี้เรามีกี่ choice อันนี้คือถามไม่มีความรู้ทางสายวิทย์เลยเนาะ แต่คือตั้งสมมติฐานหนึ่งตาย สองกลายพันธุ์ หมายถึงต้นไม้นะ
ค่ะ
หนึ่งตาย สองกลายพันธุ์ สามจากคุณ จากเป็นคุณจะเป็นโทษไหม เนี่ย คือสมมติฐานคืออะไร ต้นไม้เปลี่ยน
อ๋อ
ต้นไม้จะเปลี่ยนไปด้านไหนได้บ้าง
อันนี้เราจะไม่ตั้งเป็นสมมติฐานใหญ่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ activity ของต้นไม้มันมีย่อยยิบย่อยอยู่เยอะมาก ซึ่งถ้าเราฟันธงใหญ่ไปเลยเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ได้ไปดูประเด็นเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราดูอยู่ก็อย่างเช่นหน้าแล้งจะส่งผลกระทบแบบนี้ ในหน้าฝนจะส่งผลกระทบแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันด้วย คือมันมีหลายชนิดมาก ก็ต้องค่อยๆศึกษาไป
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
การที่เราจะตั้งสมมติฐานทุกอย่างได้ มันต้องอาศัยหลักฐานในการวิเคราะห์ด้วย
จีน อันนี้ทำกับจีนเนาะ
ค่ะ
จีนจะเก็บกี่ปีคะข้อมูล
ตอนนี้มีความร่วมมือภายใต้โครงการวิจัยกันอยู่ค่ะ ของสกสว จริงๆ เป็นสกว เดิมค่ะ ระยะเวลาขอทุนอยู่ที่ 3 ปีค่ะ ตอนนี้เข้าปีที่ 2
เข้าปีที่ 2 เราเก็บข้อมูล 3 ปี
ค่ะ
ก็จะได้ข้อสรุปประมาณหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ไปดูเด็กกันเถอะ อันนี้คือทำอะไรคะ
อันนี้อุปกรณ์เราทุกตัวเราจะไม่มานั่งตรวจวัดเองค่ะ ทุกตัวเราจะเป็นอัตโนมัติเลย
อ๋อ
คือเราจะได้แหล่งพลังงานจากแสงอาทิตย์ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในแบตเตอรี่
อืม
แล้วก็ให้พลังงานเนี้ยฟีดเข้าไปในอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะตรวจวัด แล้วก็ส่งข้อมูลมา
อืม
ค่ะ อันนี้เรียกว่า Data Logger ค่ะแนว
อื
Data Logger
ม มันก็มีแค่นี้จริง
แล้วเราก็จะดึงข้อมูลออกมาวิเคราะห์ผ่านโปรแกรมอีกทีนึงค่ะ
โปรแกรมในคอมของเราเนาะ
ค่ะ ก็จะมีโปรแกรมเฉพาะในการวิเคราะห์
อืม โอเค
ทั้งหมดก็จะมีทั้งข้อมูลดิน ข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ข้อมูลฟลักซ์คือการแลกเปลี่ยนก๊าซค่ะ
อืม
ส่วนตรงนู้นจะเป็นดินค่ะกล่องขาวๆตรงนี้
อืม อ๋อ
ก็จะขุดดินแต่ละ
เออเขาพันไว้ของจีนเขาพันไว้หลายต้นเหมือนกันเนาะ
ค่ะทำหลายต้นค่ะ
ทั่วบริเวณป่าเราเลยป่ะคะ
ทั่วไม่ทั่วบริเวณป่าแต่เป็นแปลงเก็บตัวอย่างหลักค่ะ
คือตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเข้ามาเดินเลยถือว่าเป็นป่าเต็งรังที่อุดมสมบูรณ์ป่ะ
เดี๋ยวเรา อุดมสมบูรณ์ค่ะ ถ้าเทียบกับหลาย
อืม
ๆ ที่นะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกได้
ได้
จริง ๆ นอกจากเราดูเรื่องการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกนะคะ เรายังดูเรื่องน้ำด้วยค่ะ
อืม แล้วตาน้ำของเราอยู่ตรงไหนคะ
ตรงตาน้ำ จริง ๆ แถวเนี้ยใช่หมดเลยแต่ไม่มีตาน้ำนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นตาน้ำเพราะเป็นป่าเต็งรังเนาะ
อ๋อเห็นไหมถามแบบคนไม่มีความรู้อะ
ตรงนี้จะเป็นสแกนรากค่ะ คือนอกจากเราดูต้นไม้บนฟ้าละเรายังไปดูในดินด้วยค่ะ
อืม
ว่าราก
อ๋ออีบ่อเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ บ่อนี้เราขุดพร้อมกับสร้างเสาเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะทำวิจัยกันปีนี้เพราะว่าเราต้องรอให้ดินมันเซ็ตตัวจนเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ
สแกนราก
ค่ะ
รากต้นไม้
สแกนเพื่อดูรากต้นไม้ว่าคือต้นไม้มันเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ
อืม
เวลาที่เขาโตเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนไหวค่ะ
อืม
เราจะเห็น movement ของรากต้นไม้
มันจะเลื้อยมาในนี้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือต้นไม้รอบๆเนี่ยรากจะเลื้อยมาในนี้
ใช่ ใช่ค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินว่าต้นไม้มีการคุยกันในป่าสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
อันนี้เราก็จะมาดูว่ารากต้นไม้เป็นยังไงนะคะ
อืม มันจะผุดขึ้นมาให้เราเห็นเลยเหรอคะ
ไม่เชิงผุดนะคะตรงนี้จะมีแผ่นกระจกอยู่นะคะ
เออ อืม
แล้วเราก็จะดูว่ารากที่อยู่บนแผ่นกระจกเนี่ยค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแต่ละเดือนค่ะ
อืม มีแผ่นกระจกอยู่
ค่ะ
แล้วรากมันจะเลื้อยมาบนแผ่นกระจก
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะสแกนเลยค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่มันจะเลื้อยคะ
เราจะดูทุกเดือนค่ะ
อ๋อ แล้วแผ่นกระจกอยู่ไหน
อยู่ข้างบนนะคะ เรามองไม่เห็น
อ๋อ อ๋อเสียบเข้าไป
ใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่
อันนี้งานวิจัยหลักก็จะเป็นทีมมศวที่มาช่วย
เรื่องรากต้นไม้เนาะจีนเรื่องต้นไม้
ค่ะ เรื่องการคายน้ำของต้นไม้
แล้วก็มศวคือราก ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเป็น
คืออากาศ
เป็นเสา จริงๆก่อนหน้า
ญี่ปุ่นน้ำ
เป็นน้ำด้วยเป็นคาร์บอนด้วยค่ะ จริงๆมีทีมฝรั่งเศสเคยมาดูเหมือนกันค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเขาสนใจเรื่องน้ำค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มี connection กัน
สวยมากเลย ขอบคุณอาจารย์แพรวค่ะ เรามีสมาชิกเพิ่มค่ะ อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ทำชื่อ
ทำเสียงเรากำลังจะขึ้นไปทำอะไรคะอาจารย์
อุปกรณ์และเครื่องมือ
นี่ชุดเราพร้อมมากนะคะ safety
ต้องมีหมวกเพราะว่าเราจะชน
อ๋อชนเหล็ก อาจารย์เคขึ้นไปเลยค่ะ
จริงๆอาจารย์กิ๊กจะต้อง test ระบบก่อนนะ
ได้ค่ะ
อ้าวเหรอคะ
กิ๊กมา test อุปกรณ์กันก่อน
ขึ้นไปตรงนี้ครับ
ขึ้น
ให้ test ตรงนี้
แล้วไงต่อคะ
อาจารย์กิ๊กลองทิ้งตัวครับปล่อยมือแล้วก็
ทิ้งตัวหมายถึงให้กระโดดลงมาเหรอคะ
จะ test เช็คแล้วก็ความแน่นของเอาขาตึงๆกางขาออก
แล้วยังไง
กางขาออก แล้วก็ค่อยๆจับเชือกนี้
จับเชือกนี้
ทิ้งตัวทิ้งตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ลองปล่อยมือ
เชือกตรงเอวจะ
ปล่อยมือกางแขน
อ๋อนี่คือหลวมเหรอคะ
ปล่อยมือกางแขนโอเค มันได้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะรวมๆแต่
จริงๆแล้วตรงนี้คือต้องติดกับตรงนี้เลยเหรอคะ
คือก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเรายังโอเคอยู่หมายถึงว่ามันไม่หลวมมันไม่ขยับเขยื้อน
ได้อยู่ค่ะ
โอเคได้ก็หมุนตัวขึ้นไปทีนี้ก็ลองปรับอีกรอบนึงถ้ามันยังหลวมอยู่ขาโอเคไหมอย่างเงี้ย
แต่น่าจะโอเคแล้วค่ะ
ครับ
แสงแสงเข้าอีตัวนูนๆนั่นแล้วมันมาออกอีกอันนึง
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะเราวัดรังสีที่เข้าจากดวงอาทิตย์ส่องเข้ามาบนพื้นโลกโดยใช้เลนส์นูนส่วนแสงที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะตกกระทบลงพื้นดินลงใบไม้แล้วมันจะเหลือบางส่วนที่สะท้อนกลับ
อ๋อ
ไอตัวนั้นอะเราวัดข้างล่างค่ะถ้าพี่ดูเลนส์นูนจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
มันจะวัดตัวที่สะท้อนกลับ
แล้วเราก็จะรู้ว่าป่า
พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยที่ถูกใช้ในป่าหรือในระบบนิเวศเนี้ยเท่าไหร่
แล้วคือถ้าเยอะแปลว่าอะไรถ้าน้อยแปลว่าอะไร
ถ้าป่าดูดซับได้เยอะก็แสดงว่าใช้พลังงานไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่ global warming เพราะป่าดูดนี้ปะ
มันต้องมีหลายตัวค่ะช่วยกันวิเคราะห์มันจะตัดสินตัวเดียวไม่ได้
มันซับซ้อนจริงๆนะสิ่งแวดล้อม
เราต้องมาดูความหนาแน่นใบไม้ส่วนตัวนี้เป็นตัววัดน้ำฝนค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นแบบ touch screen ฝนที่ตกลงมาเราจะดูความหนาแน่นของฝนได้มันจะดูจากการ weight ด้วยว่าฝนตกปริมาณเท่าไหร่
ขึ้นมาเราไม่อยากลงจริงๆด้วยอะลมเย็นมากเลยวิวดีมากเลยอะ
เห็นวิวไปเรื่อย
เดี๋ยวต้อง นี่ขึ้นมาสูงมากนะคะ อาจารย์แพรวพาขึ้นมาด้วย safety 42 เมตรจากพื้นดินค่ะ
40 เกือบ 40 เมตรแล้วค่ะ
อันนี้เราเหลืออีกสองชั้นสุดท้ายค่ะ
โอ้ เดี๋ยวอาจารย์แพรวมีสอน
ต้องสอนข้างบนนี้แหละค่ะ ถึงข้างบนสุดแล้วค่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
42 เมตร ลมดีวิวสวยมากนะ คือมอของเรานะคะ ล้อมรอบไปด้วยป่า นี่เห็นร้อนๆแบบนี้แต่ลมดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นิสิตใครได้ยินอาจารย์บ้างไหมคะ มีคนได้ยินไหมคะ
เป็น location การสอนที่
โอเคค่ะ ได้ยินนะคะ วันนี้อาจารย์พาพวกเรามาเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนนิดนึงนะคะ พอดีอาจารย์ทำงานแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยอยู่บนเสาเนาะนะคะ แต่ทีเนี้ยใบงานอะไรอาจารย์ได้ให้พวกเราตั้งแต่ค่ำ
ค่ะ ลมดีมาก
เดี๋ยวอาจารย์โชว์วิว
ลมดีมากจริงๆ
ในนี้มีใครได้ปีนขึ้นมา
ยังไม่เคยปีนเลยค่ะ ขึ้นมาเราไม่อยากลงเลยนะคะ
มาเลยค่ะ อาจารย์
นี่ค่ะ เป็นป่าเต็งรังนะคะ ในมอของเรา ความแตก เต็งรังเนี่ย ความหลากหลายก็จะมีระดับหนึ่ง แต่เราก็เห็นความหลากหลายแล้วนะ เห็นไหมว่าธรรมชาติคือความหลากหลาย มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะ พวกเรา มนุษย์เราที่เราเห็นหลากหลาย หลากหลายมากเนี่ย มันเป็นแค่จุดเล็กๆ เท่านั้นเอง เราจะอยู่ไม่ได้ ถ้าสิ่งมีชีวิตสปีชีส์อื่น และสิ่งไม่มีชีวิตอย่างน้ำ อากาศ เนี่ยนะคะ และถ้าถูกทำลาย แล้วเราจะอยู่กันยังไง นี่เป็นเรื่อง security human security health security environment security แล้วก็รวมไปถึงสิทธิด้วยนะ สิทธิชุมชนด้วยนะคะ ของเรานี่เป็นป่าต้นน้ำ ป่าต้นน้ำ น้ำนั้นคือชีวิต เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นมาอีกนะ